นวดให้เกิดความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้หายจากอาการเจ็บปวดได้แก่ การเคาะการเคาะการดึง การขูดการดัดการประคบก็ใช่ทั้งแบบอย่างมัน การเคาะคือใช่หมดเลยเนาะ การเลยจากคือการนวดแบบพื้นบ้านเนาะไหนล่ะ แอปเปิลหายไปไหนเนี่ย อาจารย์ทูลกับน้องเห็นเด้อ บอกกันเด้อขั้นตอนนวดทีนี้มันจะมีขั้นตอนการนวดเนาะทั้งสองแบบนั่นแหละแต่อาจารย์บัวเนี่ยครัวเนี่ยเขาเน้น ราชสำนักเพราะเราอยู่ราชการมาตลอดชีวิตส่วนเฉลยศักดิ์อาจารย์บัวจะใช้กรณีมันเอาราชสำนักไม่ลงแล้วก็กรณีมันติดมือแล้วเราก็จะต้องใช้สองขา หรือว่า แต่ก็ต้องเลือกคนนะมันเสียงดังรบกวน เตียงข้างๆไหมอ่ะ เราก็ไปซื้อพลาสติกมาหุ้มเพราะให้มันดังแบบนี้ เสียงนั่นน่ะแทบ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  ชีวิตจริงนะเราไม่เอาเพราะว่าเตียงข้างๆก็จะหลอกมันมาก เราก็เลยเลือกนวดราชสำนัก ขั้นตอนนวดราชสำนักก็มีพื้นฐานขาเปิดประตูลมด้านซ้ายเนาะ
จับเบา
พื้นฐานขาเปิดประตูลมแล้วก็นวดขาด้านนอกขาด้านในหลังท่านอน ปูพื้นฐานให้สามคนที่ยังไม่เคยนวด เคยเรียนนวดมาไหมคะ เรียนมาแล้ว และพื้นฐานแขนด้านในแขนด้านนอก พื้นฐานแขนด้านในแขนด้านนอกพื้นฐานหลังหลังจากเรานอนแล้วเรามาลุกท่านั่งท่าหันมาถวายเหรียญท่าผมสีหน้าแล้วพื้นฐานบ่าตัวท่าคนไข้ลุกขึ้นมานั่งเนาะซ้ายขวาท่าตรงกลางสูงต่ำแล้วก็พื้นฐานโค้งคอ แล้วพื้นฐานศีรษะสามจุด แล้วก็พื้นฐานหัวไหล่ซ้ายขวา สามคนก็จะเอา PowerPoint นี้ได้นะ คุณสมบัติหมอนวดเนาะควรมีนะไม่ใช่ทั้งหมดนะควรมีในคลินิกนี่แหละที่มีปัญหานี่แหละที่หมอเคยเจอปัญหามาตั้งแต่พ.ศ. 45ถึง69นี่แหละ คัดออกมาจากปัญหาตัวเองเอามาสอนเราถ้าใครมีเรื่องมากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่าออกข้อสอบนะน่ากลัวนะ คือปัญหาที่หมอเจอ หนึ่งมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบางคน ไม่แข็งแรงเป็นหมอนวดได้ไหมนวดได้แต่ก่อนแน่ๆแต่เราก็ มันก็ไม่พึงประสงค์เนาะแต่ก็อยากให้แข็งแรงวันไหนไม่แข็งแรงก็ไม่ต้องมาเลยลาเลยเนาะลาเลยสองมีความขยันซื่อสัตย์ ต่อตัวเองและผู้ใคร ขยันหมายความว่า ไม่ใช่ขยันนวดอย่างเดียวขยันหมายว่า อย่าง คุณเอก
นิดค่ะ
คุณนิดป่วยออฟฟิศซินโดรมมาบ่อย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 หมอนวดขี้เกียจ มาอย่างนั้นแหละ ก็นวดให้ไม่หายสักที ไม่มาปรึกษาอาจารย์เลยว่าอาจารย์ทำไม คนไข้ออฟฟิศซินโดรมคนนี้หนูทำสุดยอดแล้วทำไมไม่หายสักทีไม่เรียกเราไปดูมันต้องมีความขยันมันต้องอยากรู้ลึกเข้าไปอีกว่ามันเป็นอะไร
เป็นเพราะอะไร
ต้องมาปรึกษาเราว่า
แก้ไขยังไง
ที่เอมันเป็นปัตตาคาตบา แล้วมันอ้อมมาหาสะบักเนี่ย มันกินหมดเลยพื้นที่ ด้านหลังเนี่ย แล้วน้องก็นวดพื้นฐานบ่านวดพื้นฐานหลังพื้นฐานแขนพื้นฐาน รวมไปหา ขาด้านนอกด้านในให้มันครบหนึ่งชั่วโมงเพราะเขาขอหนูทุกส่วน เอาทำไมไม่นวดเฉพาะจุดแบบตัวเองอยู่กับที่นะ ที่เหลือก็ให้เขาจ่ายเองเขาไม่ต้องเบิก ก็คือนวด2 ชั่วโมง ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเริ่มได้ลูกค้า เพราะนางนี้ มันบอกว่าแม่ถ้าปฏิเสธได้ปฏิเสธให้หนูหน่อยนะ บอกให้ทำยังไงก็ไม่ยอม เป็นมันคนไข้ก็มาอ้างว่านวดนี่แหละดีที่สุดฝังเข็มก็ฝังมาแล้วไม่หายสักที ไม่หายสักทีนี่หนูนวดจากไหน ลูกน้องก็ท้อแท้คือไม่ขยันไม่ศึกษาหาความรู้ คือจะนวดแต่ในความรู้สึกของตัวเองไม่มาปรึกษาครูบาอาจารย์เลยว่าอาการแบบนี้ นอกจากขยันแล้วเราก็ต้องค้นคว้าหาความรู้พัฒนางานตัวเองนะ ถ้าอยู่ในภาคราชการนะที่ผู้ช่วย372ชั่วโมง ทำวิจัยนะหมอทำวิจัยหมอเลยมีเขียนวิจัยสุด ทำไมมันไม่หายสักทีกล้ามเนื้อมันเป็นอะไรยังไง มันเป็นคนธาตุเจ้าเรือนอะไร มันเกิดเดือนไหนวันไหนมันกินข้าวกับอะไรถามหมดเลยนะถามมาเลย20-30 คนแล้วเรามาวิเคราะห์เอา แล้วเวลา present หมอออนก็ไปยืนอยู่หน้ากระดานเลยมาพูดเรื่องนวดเนี่ยคนนี้มันนวดอย่างนี้อย่างนี้บางเป็นอย่างนี้เพราะธาตุเจ้าเรือนเอาอีกแล้ว เล่าให้ผู้ว่าฟังอย่างเงี้ยธาตุเจ้าเรือนอีกแล้ว ธาตุเจ้าเรือนนี้มัน กล้ามเนื้อมันแข็งตึงมันเป็นคนธาตุดินธาตุดินมันอุดมสมบูรณ์เราก็ว่าไป แต่ส่วนธาตุลมคนคล่องแคล่วว่องไว ลมไหลเวียนดี ถ้าเกิดการบริหารเล็กน้อยนวดบ้างมันก็หายปวดไว้เราก็พูดอย่างนี้ค่ะถ้าส่วนราชการนะ ต้องมีความขยันซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้ใคร มีความรักและต้องการให้ผู้อื่น อย่างมานวดบ่อยๆไม่หายสักที แต่ถ้าเราเบื่อเขาเราไม่อยากให้เขาพ้นทุกข์ไม่มีความรักเลยนะ ขอนวดแค่1 ชั่วโมงไป เก็บเงินเข้าหน่วยงานได้เหมือนเราไม่มีความรักเลยเอาค่าลองไหมเนี่ย
อืม
จะ เก็บ
อื
น้องมันจะจัด
จะได้เรียนไหมเนี่ย
เอามาหมุนดอกเลยเปิดไว้เลยให้แอร์ออกไปบ้างดูหนาว
ทำไม
มันต้องเลยอ่ะ มันเป็นประตูไว้นั่นไงป้าเชิญนั่งค่ะ ไม่มีความรักให้ มีไหมรู้สึกรำคาญไหมคนไข้เนี่ยเดิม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 มา ไปรำคาญเขาไหมเงินนั้นน่ะเงินนั้นน่ะเงินนั้น
ไม่
ไม่รำคาญหรอก
น่ะ ไม่รำคาญเงินแต่รำคาญโรคเขาไหมโรคเดิมฉันรำคาญนะเธอทำไมไม่หายสักที
รำคาญโลก
ไม่
ฮะ
เรามองตัวเรานะว่าทำไมแสดงว่าเราไม่ เราทำให้ลูกค้าไม่เคลียร์น่ะเพราะว่าทำไมมาตั้งกี่ครั้งแล้วเขายังเป็นอาการเดิมเขาน่าจะมาด้วยรอบหน้าเขาน่าจะมาด้วยอาการใหม่แล้วอย่างเงี้ยในความรู้สึกของเรานะ
ไม่ถูกที่ เรานวดไม่เคลียร์ น่าเห็นไหม ไม่เบื่อเงินแต่เบื่อโรคเขาน่ะมันก็
ไม่เบื่อนะครูไม่เบื่อนะแต่ว่าเราคิดไงว่าเราจะ ทำไมเขาไม่หายเราต้องแก้ไขยังไงอะ
นั่นโอเคแล้วคืออยากให้คนเขาพ้นทุกข์นั่นแหละนะมาเรียนเส้นเลยทีนี้
ใช่
เนาะมีความมุ่งมั่นพัฒนาอาชีพก็เหมือนกับความรักอยากแก้ปัญหาให้เขาเนาะ รักนับถือเกียรติจรรยาบรรณอันนี้แหละสำคัญไอ้คลินิกนั้นกับคลินิกนี้เนาะใส่เสื้อคอกลมกับเสื้อคอมีปกเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดอะไรก็ตามแต่คอมีปกหน่อยเนาะ เรียบร้อยเกินเลยเนาะ ป้าส้มของเราเนาะรักนับถือในเกียรติจรรยาบรรณอยู่เสมอเนาะไม่โอ้อวดแสดงเกินงาม ที่มันมีใครก็ไม่รู้ที่นวดแล้วก็ยกขาอะไรอย่างเงี้ยเอาเข่าเราไปนั่นน่ะแล้วก็ยกขาหมอนวดโชว์ใส่กล้องหน้าของ
อ๋อถ้าหงเหินถ้าหงเหินอะไรเขาโชว์ครู
อันนั้นคือการประกวดเนาะ
อืม
ก็ทำได้ถ้าเข้าไปประกวดแต่อย่ามาลงเฟซโชว์เนี่ยก็คือว่าแพทย์แบบไหนมาจากสถาบันไหน พอมานวดกับหมอออนหมอออนเธอไม่ทำเหมือนยายนี่มากนะเราจะตอบเขายังไง
ไม่เราก็
ตอบได้นะ
แยกแยะได้นะครูเพราะว่า
ตอบได้นะคนนั้นเขาโชว์
การรักษากับการเออการทำ present
เขาโชว์เขาไม่ได้นวดรักษา
เออ
เขานวดโชว์นวด ทำสื่อทำอะไรโฆษณา
เออ
เชิญชวนแต่นวดจริงๆนวดรักษาไม่เป็นแบบนี้นะคะพูดได้นะคะ
จะไม่ใช่อย่างนั้น
ได้ เนาะดูท่านวดของเราค่ะ จับชีพจร สวยงาม พื้นฐานหลังท่านั่งก็ให้คนไข้นั่งพื้นฐานหลังท่านอนด้วยคนไข้นอน พื้นฐานขาด้านนอก ขาด้านนอกคือท่านี้นะคะท่าบนนี้นะที่มีจุดสามจุดแดงที่ก้นนะคะที่สะโพก
อืม
สะโพกสูงแล้วก็ที่หัวตะภาคแล้วก็ก้นย้อย อันนี้เป็นขาด้านนอกท่อนล่าง เห็นหัวแม่มือ แล้วก็ ขาด้านนอกด้านข้าง จากต้นขาลงมา ต่อไปขาด้านในก็คือขาที่มีก้นย้อย ขาด้านใน มีประสบการณ์ทุกคน เดี๋ยวจะเอา3คนนะ เข้มเลย แล้วก็พื้นฐานแขนด้านนอกแขนด้านนอกก็คือด้านนอกนี้ แล้วก็ด้านในนี้เนาะ มันเป็นพื้นฐานเฉยๆนะคะยังไม่สัญญาณนะสัญญาณวัดต่อไปนะ ด้านนอกด้านในด้านในด้านนอก พื้นฐานบ่า บ่าก็คือบ่าซ้ายบ่าขวา แล้วก็ลงมาข้างหลังมาหา2 4 2 5แล้วก็พื้นฐาน คอ 1.1 .2 .3 ฐานกระดูก หลอก แล้วเราก็เส้นสีเส้นสีแล้วคุณหมอเนาะเล็บยาวกันทุกคนไหมเนี่ย
ตัดสั้นค่ะ
คุณหมอห้ามเล็บยาวเนาะต้องเล็บสั้นเนาะแล้วก็ฝึกกำลังมือแบบนี้เนาะ ฝึกกำลัง
ไม่ขึ้นเลย
ยกไม่ได้ <laughs> ยกไม่ขึ้น
ไม
ไม่ขึ้นเลยค่ะ
่ต้องยกค่ะเราทำแบบนี้ก็ยกได้แล้วค่ะ
อืม
เราทำแบบนี้ก็ได้ ยกของเรานี่แหละ1 ถึง 10 วิ 4 5แบบนี้ไม่เห็น
โอเคมือไม่ได้เลยค่ะ
นะไม่ได้ยังไงตัวเองอยู่คลินิกอ่ะ
มือไม่ได้เลย ไม่ค่อยได้หนักค่ะ
หมอยังออกแต่ใบรับรองแพทย์ยังไม่นวดไม่นวดเคสหรอกเคสเดียว การซ้อนนิ้วใช้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช้ไม่ได้เลยนะเรารักษาเนี่ยเราต้อง
ใช่ไม่ได้
นวดกับคน
ซ้อน
ต้อง
ท้อง
นิ้ว
กด
เนาะ แล้วฝ่าเท้านี่แหละค่ะ ได้นวดกันบ้างไหมในคลินิก
ได้ค่ะ
ได้นวดอยู่เนาะ
ได้
เทคนิคนวดฝ่าเท้า
26 จุด
อันนี้กดจุดเป็นเทคนิคพิเศษในการนวดฝ่าเท้า
ค่ะ
นอกจากทั้งหมดจากใต้พับเข่าลงไปหาฝ่าเท้า ก็จะมีใต้พับเข่ากับหัวเข่าเนาะใต้พับหลังจากเสร็จแล้วให้เขาไปนอน
ค่ะใช่
หงายนอนคว่ำแล้วก็ให้พื้นเข่าขึ้นมาอย่างเงี้ย ลงน้ำมันลงเลยนะ
อืม
ที่เข่านะไม่แขนนะลงน้ำมันแล้วก็กด แล้วก็ยกอย่างเงี้ย
อืมอืมค่ะ
เอาอีกลงน้ำมันอีก
อืมแล้วก็ยก
ยก แล้วก็รีด รีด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 แล้วก็หัวเข่าตามจุดนี้เนาะ
เส้น อืม 3.3 ใช่
1 2 3 1 2 3 1 2 3แล้วก็ดัน
ค่ะ ดันขึ้นใช่จับอืม
แล้วก็คลึงเข่าใส่น้ำมัน ลุกออกมาเหมือนได้ขาใหม่เลย เพราะว่ามีฝรั่งเอาตังมาให้ 1,000 บาทตอนนั้นมาจำได้เลย ตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วเขาบอกว่าเขาได้ขาใหม่
อ๋อ
บอกว่าเขาได้ศัพท์ใหม่ เขามาตรวจราชการนะ เขาไม่ใช่ฝรั่งมาเที่ยวนะเขามาในตรวจราชการแล้วก็มานวดกับเราเขาบอกว่าอยู่อะไรนะ ชีคือ massage เราก็ไม่อยู่ภาคแต่บริการใช่ไหมว่าพูดถูกไหม หนูปลื้มอย่างมากเลยชีคือ massage ยกโป้ให้หนูแล้วให้หนู1,000 บาท ในชี แต่ขาเขาไม่ใหญ่มากเราก็เลยทำให้เต็มที่เนาะส่วน26จุด เอาละ
เอาอีกแล้ว <laughs> เปิดไว้ดีกว่าไหม
26จุดเนี่ยโอเคอยู่เนาะสามารถโหลดได้เนาะ สามารถโหลดเอาในคอมพิวเตอร์ได้ เส้นทั้งหมดนี้ก็ได้นะอิทาพิคลานะ อันนี้คือสะดือนะรอบสะดืออิทาอยู่ซ้ายเนาะอิทาพิคลา สุมนากาลทาลี
ต้องเบิ่งใหม่
สุมนาอยู่เหนือกาลทาลีนะ
ชินี
สหัสรังสีอยู่ซ้ายทวลี
สุชินี
จันทภูสังพุทธังสุขุมัง
ไม่มา
หมอยังเป็นโบสถ์เป็นโบราณอยู่นะ ก็เรียนแต่โบราณเป็นปีห้า จบกล้องชั้นชี คนละสถาบันมาเจอกันแกเอากระเป๋ามาโชว์ในยูทูบเฮ้ยกระเป๋าแบบโบราณเราไม่มา
สุชินี
แกบอกจ้าจ้ารับที่มาเลยจะเล่นกัน เพื่อนผู้ใหญ่ รุ่นใหญ่ ก็เลยทักทายกันมาแต่ที่มาพอทีนี้ไปรับไปมาขออะไรกิน พอทีนี้ มีคนอยากเรียนแพทย์แผนไทยเป็นด็อกเตอร์ เขารู้ว่าหมอเป็นครูจากกระทรวง เขาก็สืบค้นอะไรไม่รู้ เอาเอกสารมาจะมามอบตัวจิตกับครูอ่อน